ฮัลโหลครับทุกคน welcome back to Bossbaess Channel วันนี้นะครับทุกคนคอนเทนต์พิเศษมากเลย เพราะว่าวันนี้นะครับบอสจะได้ไปร่วมงานแฟชั่นยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะครับทุกคนก็คืองาน Bangkok International Fashion Week นะครับหรือ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู นั่นเอง อันนี้ก็เป็นปีที่สามของบอสแล้วนะครับทุกคนก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่จะได้ไปร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ให้ดู outfit นิดนึงนะครับทุกคนก็คือวันนี้เป็น หนุ่มมิวมิวนะฮะทุกคนก็ total look ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตอนนี้นะครับบอสก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเหลือมีนัดไปทำผมนะครับที่หาอึม Hair Salon นั่นเองแล้วกำลังหาเครื่องประดับนะฮะทุกคนว่าจะใส่อะไร จริงๆก็คงใส่เรียบๆไปนั่นแหละฮะทุกคนเดี๋ยวว่าจะใส่นี่แหละสร้อยแต่เดี๋ยวทำผมเสร็จแล้วค่อยใส่นะ เดี๋ยวยังไงนะครับเราไปเจอกันภายในงานเลยนะทุกคนบ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้บอสทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะไปงานแล้วนะครับแต่ตอนนี้กำลังจะขับรถนะครับไปที่สยามพารากอนนะครับเดี๋ยวจะมาขอเล่าเรื่องงานนะครับ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู หรือบอสขอเรียกสั้นๆว่า บี ไอ เอฟ ละกันนะครับงาน บี ไอ เอฟ เนี่ยมันเป็นงานที่เหมือนเป็นพื้นที่ให้เราได้โชว์ศักยภาพของไทยดีไซเนอร์แบรนด์นะครับต่างๆซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะเป็นงานที่จัดประมาณหกวันนะครับทุกคนซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีโชว์ของแต่ละแบรนด์ที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยววันนี้นะครับก็บอสจะมีไปดูทั้งหมดสองโชว์นะครับทุกคนโชว์แรกนะครับที่บอสจะไปดูนะครับก็คือเป็นแบรนด์เกาหลีนะครับชื่อว่าลีซังบงนั่นเอง ส่วนโชว์ที่สองนะครับจะเป็นของ Absolute สยามนั่นเองซึ่งมันเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับทำร่วมกับเออสองแบรนด์ก็คือเออแบรนด์ streetwear ของไทยนะครับ Dry Clean Only กับแบรนด์เกาหลีนะครับอาโจ by อาโจ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบพิเศษมากๆเลยตอนนี้ก็คือรถติดมากๆนะคะอยู่ด้านหน้าภาวนาให้บอสไปทันด้วยนะครับทุกคนกลัวไปโชว์ไม่ทันเหมือนกันเพราะว่านี่เราขนาดเผื่อเวลามาแบบเยอะแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ทุกคนครับตอนนี้บอสก็ถึงงานแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเข้าไปในงานนะครับทุกคนโดยโชว์แรกของบอสเนี่ยก็คือเป็นโชว์ของลีซังบงนั่นเองนะครับเป็นแบรนด์ตำนานของเกาหลีเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าโชว์จะเป็นยังไงนะครับทุกคน
네. 아, 이번 나의 inspiration은 나비가 케이지에서 어떤 나의 꿈을 향해서 이렇게 날아가는 그런 것들을 요번에.
ทุกคนครับตอนนี้บอสดูโชว์ของลีซังบงจบแล้วนะครับ โชว์ต่อไปของเรานะครับจะเป็นโชว์ของ Absolute Siam นะครับที่เป็นโปรเจกต์ collab พิเศษกับแบรนด์ไทย streetwear อย่าง Dry Clean Only นะครับแล้วก็อีกแบรนด์สัญชาติเกาหลีอย่าง Ajo by Ajo นะครับทุกคนก็ เดี๋ยวตอนนี้เริ่มโชว์กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันภายในงานนะ ฮัลโหลครับทุกคนตอนนี้บอสก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ขอมา recap นะครับงาน BIFW สองพันยี่สิบสี่ นะครับปีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยบอสไปดูมา สอง โชว์เนาะโชว์แรกเนี่ยของแบรนด์เกาหลีนะครับลีซังบงนั่นเองก็คือจริงๆถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะฮะเพราะว่าจริงๆแบรนด์เนี่ยบอสไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะฮะก็ สิ่งที่ชอบในโชว์อะครับก็บอสว่าเออชอบที่ว่าแบรนด์เขาเนี่ยเหมือนเขาหยิบตัวแบบ culture เกาหลีต่างๆนะครับแล้วก็นำมาตีความแล้วก็ใส่เข้าไปในเสื้อผ้านั่นเองซึ่งมันก็ถือเป็นอะไรที่แบบว่าก็แปลกใหม่ดีนะครับตัวโชว์เองเนี่ยถือว่าทำออกมาได้แบบ complete มากๆเลยคือมีลุคเนี่ยน่าจะแบบไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ลุคได้เลยนะฮะแล้วทุกคนก็คือบอสอะได้เจอกับแบบเรียกว่าเป็น เอ็ม ซี ละกันของแบบฝั่งเกาหลีเนาะซึ่งแบบไม่คิดว่าจะได้เจอเขาด้วยนะคะอย่างนั้นเขาชื่อว่า เอ่ออ๋อฮงซึกชอนนะคะหรือว่าโทนี่ฮงนั่นเองทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูบอสได้แบบไปขอเขาแบบถ่ายรูปด้วยนะคะจริงๆอ่ะบอสชอบดูรายการเขามากนะทุกคนถ้าทุกคนแบบรู้จักก็คือเป็นรายการ Jewels Box นะของเกาหลีนั่นเองซึ่งแบบเซอร์ไพรส์มากที่ว่าเขามาเดินแบบในโชว์ด้วยนะฮะ ถือว่าทางแบรนด์นะคะก็คือทำโชว์มาได้แบบดีมากๆเลยนะครับประทับใจมากเลย ส่วนโชว์ที่สองนะครับเป็นของ Absolute สยามนั่นเองซึ่งก็เอ่อตัวโชว์เนี้ยมันเป็นเหมือนโปรเจกต์ collab พิเศษเนาะกับ Dry Clean Only แล้วก็แบรนด์เกาหลี Ajo by Ajo โชว์ทำออกมาได้แบบดีมากอาจจะเร็วไปนิดนึงสิ่งที่ชอบของโชว์นี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของเสื้อผ้านั่นเองซึ่งบอสรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้แบบรู้สึก wearable อ่าสามารถใส่ได้จริงเนาะแล้วก็เออมีความ street wear และ โมเดลเนี่ยที่เลือกมาทุกคนก็คือ <laughs> ก็คือมีแต่แบบน้องๆ T-pop นะครับเออมีวง Atlas มีวง Dice นะฮะแล้วก็มีวงน้องๆ Alala นะครับทุกคนก็คือแบบ เอ่อ T-pop แบบเดินบนรันเวย์ฉ่ำๆไปเลยนะฮะซึ่งก็เออดีใจมากที่ว่าได้ดูโชว์นี้นะครับส่วนโชว์ของวันอื่นนะฮะทุกคนก็จริงๆก็จะมีแบบไทยดีไซเนอร์แบรนด์เนาะ ที่แบบมีแต่แบรนด์แบบ top top ของเมืองไทยเลยอย่างเช่นแบบ Poem Asawa นะครับ Painkiller อะไรต่างๆซึ่งก็จะบอกว่าแบบไทยดีไซเนอร์แบรนด์นะครับทุกคนก็คือแบบไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆปีที่สามของบอสแล้วครับสำหรับ บี เอ เอฟ ดับเบิลยู นั่นเองก็จะบอกว่าประทับใจงานทุกครั้งนะครับแล้วก็รู้สึกเออดีใจรู้สึก honor ที่ว่าเออเราเราได้เป็นส่วนหนึ่งในงานจัดทุกปีนะฮะก็คือยิ่งปังทุกครั้งนะฮะโอเคครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์วันนี้นะครับก็อย่าลืมนะคะเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่อง Bossbaess นะครับอ๋อแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากดูคอนเทนต์ที่แบบรู้สึกว่า real time มากขึ้นก็สามารถไปติดตามนะครับ Instagram ของบอสได้เลยนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่สามารถว่าติดตามแบบไลฟ์สไตล์ต่างๆของบอสได้นะครับ วันนี้บอสขอไปพักแล้วนะครับทุกคนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย